สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนคำศัพท์ใหม่ๆนะคะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้กันค่ะ Look, look หมายถึงมอง Clap, clap หมายถึงปรบมือ Stand, stand หมายถึงยืน Listen, listen หมายถึงฟัง Touch, touch หมายถึงแตะ Nod, nod หมายถึงผงกหัว เป็นไงบ้างคะสำหรับคำศัพท์ใหม่ ครูเชื่อว่านักเรียนคงเคยคุ้นหูมาอยู่บ้างแล้วนะคะ แล้วนักเรียนก็อย่าลืมนะคะทำแบบฝึกหัดที่คุณครูได้เขียนบอกไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ